สวัสดีครับผมไมจูเดนวันนี้มา Review Gashapon Genbu Shinwa Wonder Ride Book ซึ่งเป็น Wonder Book ของ Kamen Rider Buster นะครับโอเคเริ่มเลยนะครับผมนี่คือ Gashapon Genbu Shinwa Wonder Ride Book นะครับนั่นน่าจะเป็นเรื่องของเจ้าตัวเต่าดำนั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพของประเทศจีนนั่นเองนะครับผม เปิดมาในเป็นเรื่องของ Kamen Rider Buster นะครับผม สี Wonder Book นี้คือเป็นสีเทาสีดำนะผมด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบน โอเคครับไปเล่นกับ X Second Soul กันเลยดีกว่านะครับผม
かつての神獣の力が剣に宿る。一殺読破、玄武一殺撃、ファイヤー。一殺読破。烈火抜刀、玄武一殺切り、ファイヤー。烈火抜刀。二冊の本を重ねし時、聖なる剣に力が宿る。玄武三竜じゃ。二つの属性を備えし刃が研ぎ澄まされる。一殺読破、玄武三竜じゃ。二殺撃、ファファファイヤー。一殺読破。烈火抜刀、玄武三竜じゃ。二殺切り、ファファファイヤー。玄武、ふむふむ、習得一戦。玄武、ふむふ習得二戦。玄武、なるほどなるほど。習得三戦。
ครับก็จบคลิปครับสำหรับการ Review Gashapon Genbu Shinwa Wonder Ride Book หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหากมีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมไว้ที่ก็ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ